สวัสดีวันนี้วันที่ 28 กันยายน 2566 วันนี้เราจะมาเคลือบตะกั่วให้กับปลายหัวแร้งกันนะครับ ฮากก 980 เปิดสวิตช์ แล้วนี่ไว้ตรงนี้ โอเค ครับ นี่ บอกว่าให้เอา นิดนึง นี่มันสะอาดอยู่แล้ว เราก็เคลือบไปเลย ความร้อนยังไม่มา ความร้อนยังไม่มา มาแล้ว อุ้ย ทำไมมันเหมือนกระเด็นใส่อ่ะ
ฮะ
ทำไมมันเหมือนมีอะไรกระเด็นใส่เบาๆอ่ะ
ไม่รู้นะ ต้องใส่ถุงมือไหม
เฮ้ยถุงมือมันก็ละลายติดมือสิ แต่มันไม่เยอะไง เขาบอกว่าต้อง
เขาก็ไม่ลองเปิดพัดลมใส่ไง
โอ้ใช่ฉลาดมาก บอกว่าอันนี้ก็คือ อันนี้ทำได้ทำรอบหนึ่งก่อนเพื่ออะไรนะเพื่อล้างสิ่งสกปรก ครับ เสร็จแล้วก็ ให้โรซินมันล้าง หมายถึงว่าให้ฟลักซ์มันล้างสิ่งสกปรก เสร็จแล้วก็เอาไปจิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้ม ในวิดีโอ ของคุณตาน่ะ เขาบอกว่า อันนี้คือตัวที่ทำความสะอาดมัน เสร็จแล้ว สะอาดหรอวะมันเหมือนยังมีอะไรติดอยู่ เสร็จแล้วให้ไปแตะตรงนี้ เพื่อ เอาสนิมออกตรงท้าย
ตอนนี้มันร้อนอยู่นะ
ใช่ตอนร้อนๆเนี่ยแหละ แล้วก็ให้ทำอย่างนี้เขาบอกว่าแล้วแต่2รอบ3รอบแล้วแต่ความสกปรกของปลายหัวแรง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สกปรกนะจริงๆเมื่อกี้ก็พอได้ละ คราวนี้ก็ ทำครั้งนี้ก็จะเคลือบไปแล้วแล้วก็ไม่ต้องล้างออกแล้ว ก็เคลือบไปเลย โอ้โอ้ อ๋อดูนะ เอ๊ย ยังไงดีวะ
มันเย็นเร็วเกินไป
ฮะเย็น
พัดลม
ฮะมันไม่ได้เย็นเร็วมันร้อน มันหยด เคลือบแล้วต้องปิดสวิตช์ให้หน่อย
อุ๊ย
ครับผม เนี่ยแหละ นะมันไม่เคลือบมันหยดอ่ะเพราะว่ามัน
ใช่ไม่เห็นได้เลย ไปจิ้มน้ำมาไง
ไม่ มันเหลว มันร้อนต่างหาก มันเลยเหลวไง ตอนนี้มันหายร้อนแล้ว เอาเวนยังร้อนอยู่อีกวะนะ ปิดสวิตช์แล้วนะ
ปิดแล้ว
มันยังร้อนอยู่อ่ะ โอเค
ระวังมือจะไปโดน
ครับ อ้าวทำไงดีครับ มันไม่ยอมเคลือบ นี่คือไม่ได้กดสวิตช์นี่เลยนะ
พี่ออกใส่เยอะไปหรือเปล่า ใส่น้อยๆแล้วกลิ้งเอาอ่ะ
เห็นในวิดีโอมันน้อยมันเยอะกว่านี้อีกเหรอ แล้ว ปัญหาคือมันไม่ เนี่ย มันถอดปลั๊กมาตั้งนานแล้วนก มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ มันควรจะแข็งได้แล้วไง มันควรจะไม่ละลายแล้วอะ เนี่ยไม่ละลายแล้ว โอเค แล้วจริงๆเขาบอกว่าให้คว่ำลงอย่างนี้ด้วยนะ ให้มันจะได้มาเคลือบตรงปลาย ให้คว่ำลงเงี้ย
มันก็จะหยดออกมาไง
มัน
แข็งไหมแข็งแล้ว
แข็งไหม
ไม่ยังเป็นของเหลวอยู่เลยอะ
เฮ้ย ไอ้ที่เหลวนั่นคือ ฟลักซ์
อ๋อ
ใช่ป่าววะ หรือตะกั่ววะ ใช่ไหมตะกั่วแข็งยัง ลอง
ไม่รู้
แตะๆตรงนี้นะ แข็งแล้ว เนี่ยตะกั่วแข็งแล้ว
อืม
มันจะไม่แข็งได้ไงวะ ใช่ไหม อ่ะ เป็นอันเสร็จพิธี มันไม่มีคำว่ามากไปใช่ไหม มันก็แค่เปลือง แต่มันจะน้อยไปหรือเปล่า ไม่น้อยไปเนาะ ก็คือดีแล้วใช่ไหม
เราไม่รู้เหมือนกันยักษ์ไม่เคยดูคลิปอ่ะ
โอเคครับ ประสบความสำเร็จครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเก็บนะครับ
อ๋อแล้วมันจะเอาออกยังไงก็คือ
ฮะ ครั้งต่อไปก็คือ heat up แล้วมันก็จะละลายออกมา
อ๋อ
แล้วเราก็ไปจิ้มจิ้มจิ้มกันตรงนี้ ครับ โอเค โอ้ง่ายนิดเดียว แต่เดี๋ยว ก่อนจะเก็บนะครับ ก็ เช็ดอันนี้ออก ออกไหมวะ อันนี้จะออกไหมเนี่ย ตะกั่วน้อย โอ้ ออกง่าย มันออกมาเป็นแผ่นๆเลยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันปนเปื้อน ดูดเหรอ เรียบร้อย ครับ ก็บ๊ายบาย เย่